สำหรับคนที่ยื่นภาษีมูลค่าเพิ่มหรือว่าแบบภอ พอ สามสิบไม่ถูกต้องแล้วอยากจะยื่นแก้ไขเดี๋ยวนี้เราสามารถยื่นเพิ่มเติมผ่านอินเทอร์เน็ตได้แล้วนะครับ สวัสดีครับน้อง TAXBugnoms ครับคลิปนี้จะพาไปยื่นแบบผ่านอินเทอร์เน็ตเหมือนเดิมครับแต่ว่าอันนี้เป็นการยื่นแบบเพิ่มเติมหรือเป็นการแก้ไขข้อผิดพลาดนะครับโดยครั้งนี้เนี่ยเราจะมายื่นแบบเพิ่มเติมของแบบ ภอ พอ สามสิบหรือว่าแบบภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับจะเป็นยังไงเป็นแบบไหนกรอกยังไงบ้างนะครับฝากกดติดตาม TAXBugnoms แล้วไปฟังกันต่อเลยครับอันดับแรกนะครับเราเข้ามาที่หน้ายื่นแบบ e-filing ของกรมสรรพากรนะครับแล้วก็คลิกตรงนี้ครับยื่นแบบออนไลน์ครับผมหลังจากนั้นนะครับก็กรอกเลขประจำตัวผู้เสียภาษีแล้วก็รหัสผ่านเข้าไปเลยครับเมื่อกรอกทุกอย่างเรียบร้อยนะครับก็กดปุ่มเข้าสู่ระบบครับหลังจากนั้นก็คลิกตรงนี้นะครับภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับแล้วก็เลือกยื่นแบบครับผมมาที่ตรงนี้นะครับเดือนที่เราจะยื่นเพิ่มเติมไปเดือนไหนเนี่ยให้กดตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกเดือนที่เราต้องการนะครับในเคสนี้เนี่ยเขาจะยื่นของเดือนธันวานะครับปีหกห้าครับหลังจากที่เราเลือกเดือนนะครับถ้าเราเคยยื่นแบบไปแล้วเนี่ยตรงสถานะลำดับการยื่นแบบเนี่ยมันจะกลายเป็นยื่นเพิ่มเติมแล้วก็บอกว่าเป็นครั้งที่เท่าไหร่นะครับอย่างนี้คือได้ยื่นปกติไปเรียบร้อยแล้วอันนี้เป็นการยื่นแก้ไขมันก็จะเป็นการยื่นเพิ่มเติมครั้งที่หนึ่งครับหลังจากนั้นก็กดปุ่มถัดไปได้เลยครับผมสิ่งที่ภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับแตกต่างจากภาษีเงินได้แล้วกันนะครับหลายคนอาจจะยังไม่รู้ก็คือว่าเมื่อมีการยื่นผิดพลาดเนี่ยในการยื่นเพิ่มเติมเนี่ยจะยื่นแก้ไขในส่วนที่ผิดเท่านั้นแต่ไม่ต้องยื่นใหม่ทั้งหมดนะครับอย่างกรณีนี้นะครับยอดขายต่างๆหรือยอดซื้อต่างๆเนี่ยมันจะมีสถานะตรงนี้ขึ้นมาครับบอกว่าแจ้งไว้ขาดก็คือน้อยเกินไปหรือว่าแจ้งไว้เกินก็คือมากเกินไปให้เลือกอันใดอันหนึ่งนะครับแล้วก็กรอกตัวเลขเข้าไปครับเพื่อเอาไปแก้ไขจากแบบหลักสมมุติง่ายๆนะครับสมมุติว่ายอดขายของเรานะครับเราเคยยื่นไว้ สองแสน บาทครับแต่ว่าเรามาตรวจสอบพบว่ายอดขายจริงเราเนี่ยมันแค่แสนแปดเท่านั้นแบบนั้นนะแปลว่าอะไรแปลว่าเราเคยยื่นยอดขายเกินไปนะครับจากแสนแปดเรายื่นไปเป็น สองแสน เลยแล้วตรงนี้เราต้องมากดเลือกว่าแจ้งไว้เกินแล้วก็กรอกตัวเลขลงไปนะครับอย่างเคสที่ว่าคือ สองหมื่น บาทนั่นเองครับเพื่อมันเป็นการแก้ไขนะครับจากแบบที่ยื่นผิดตรงนั้นให้ตัวเลขที่ถูกต้องเนี่ยมันเป็นตัวหักล้างหรือว่าหักลบกันนะครับอันนี้ก็ต้องมีความเข้าใจเรื่องของยอดเก่ายอดใหม่กันนิดนึงแล้วก็กรอกเฉพาะยอดที่ถูกต้องนะครับทีนี้มาดูเคสนี้บ้างนะครับเคสนี้เนี่ยเขามีการยื่นยอดขายที่แจ้งไว้เกินนะครับก็คือยื่นยอดขายไว้มากเกินไปดังนั้นยอดขายในเดือนที่ผิดเนี่ยเราก็จะบอกว่ายอดขายในเดือนนี้แจ้งไว้เกินครับแล้วก็กรอกตัวเลขยอดขายที่แจ้งไว้เกินเข้าไปนะครับหลังจากที่กรอกทุกอย่างเรียบร้อยนะครับเราก็เลือกขอคืนนะครับเป็นเงินสดหรือว่าผ่านธนาคารตามที่เราต้องการนะครับเมื่อเลือกฐานะเรียบร้อยก็กดปุ่มถัดไปได้เลยครับถ้าเช็คทุกอย่างให้ถูกต้องนะครับเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็กดปุ่มตกลงการยื่นแบบแล้วก็พิมพ์แบบตามปกติครับอันนี้เป็นตัวอย่างแรกนะครับเดี๋ยวมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งแล้วกันครับสำหรับอีกเคสนึงนะครับเคสนี้เป็นเคสที่ยอดขายแจ้งไว้ขาดก็คือยอดขายที่ว่านี้เนี่ยมันน้อยเกินไปดังนั้นเราต้องยื่นยอดขายเพิ่มนะครับอันนี้คือเขาแจ้งไว้ขาดเนี่ยอยู่ที่ ห้าพัน บาทครับซึ่ง ห้าพัน ที่ว่านี้นะครับมันไม่ใช่ยอดขายธรรมดาครับแต่ว่าเป็นยอดขายที่เสียภาษีอัตราร้อยละศูนย์ครับก็ต้องกรอกตัวนี้เพิ่มเข้าไปด้วยครับ ในจำนวน ห้าพัน ถ้าไม่กรอกเนี่ยมันจะเสียภาษีขาย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เนาะแต่ถ้าเกิดเรากรอกเข้าไปนะครับเพื่อให้เคลียร์ว่ายอดขายที่มันแจ้งไว้ขาดเนี่ยมันเป็นยอดขายที่เสียภาษีอัตราร้อยละศูนย์หรือว่าส่งออกพอกรอกแบบนี้ปั๊บภาษีขายไม่ต้องเพิ่มครับเพราะว่า ห้าพัน ตรงนี้จะไม่กระทบกับภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากมันเป็นอัตรา ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนาะก็คือไม่ต้องเสียเพิ่มดังนั้นให้กรอกแบบนี้นะครับในกรณีที่มีการแจ้งยอดขายส่งออกไว้ขาดต้องเลือกทั้งสองช่องแบบนี้นะครับผมถ้าทุกอย่างเรียบร้อยครับก็กดปุ่มถัดไปครับแล้วก็กดปุ่มตกลงยื่นแบบได้เลยครับเมื่อกดปุ่มตกลงนะครับก็จะมาที่ยืนยันการยื่นแบบก็กดอีกทีหนึ่งครับหลังจากนั้นก็เรียบร้อยครับเอาละครับทุกอย่างก็เรียบร้อยประมาณนี้นะครับสิ่งหนึ่งที่พี่หนองคิดว่าเป็นเรื่องค่อนข้างยากนะครับของการยื่นแบบภาษีมูลค่าเพิ่มหรือว่าภอ พอ สามสิบเพิ่มเติมเนี่ยก็คือเราต้องทำความเข้าใจเรื่องของวิธีการยื่น และก็การปรับปรุงยอดขายยอดซื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นการแจ้งไว้ขาดแจ้งไว้เกินแบบไหนยังไงและที่สำคัญที่หลายคนอาจจะไม่รู้คือเราสามารถปรับแก้ยอดภาษีมูลค่าเพิ่มได้ถ้าเกิดมันเป็นการส่งออกต่างๆที่ไม่มี VAT เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเมื่อระบบคิดมาให้เราสามารถลบออกแล้วใส่ตัวเลขที่เราต้องการลงไปได้พร้อมกับยื่นแบบตรงนี้เนี่ยก็เช็คข้อมูลให้ดีก่อนยื่นนะครับบอกตรงว่าต้องมีสติสักเล็กน้อยนะครับเพื่อให้ทำความเข้าใจของการยื่นแบบเพิ่มเติมของภอ พอ สามสิบได้ซึ่งแตกต่างจากแบบแสดงรายการอื่นๆนะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ครับใครมีคำถามก็อย่าลืมคอมเมนต์ที่ด้านล่างนี้ครับและถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม TAXBugnoms ไว้ด้วยครับแล้วพบกันใหม่ที่ต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ